ที่ เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ครับเจ้าสามเช่นเคยครับผม วันนี้ มาตามนก คารมอีกหนึ่งตัวครับผม ซึ่งคราวที่แล้ว ไม่ได้ตัวไปครับผม คราวที่แล้วนี่ พลาดครับผมไม่ได้ตัวไป นกนกเหนียวด้วยนะครับคราวที่แล้ว แล้วก็มีอุปสรรคด้านรถด้านอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ตัวไปวันนี้ตามมาแก้มือครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมอาจารย์สาม จะตามเก็บไอ้เจ้าตัวไหม ขาลมตัวนี้ได้หรือเปล่าครับผมซึ่งนกตัวนั้นน่ะนกนกตัวหมายตัวนี้ดุมากนะครับผมคราวที่แล้วได้ยินเสียงเจ้าสามนี่ดุครับผมแต่เหมือนจะ รู้นิดหน่อยครับผมระแวงพันเนียดครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าวันนี้จะมีแต้มจะมีแพ็คคู่ หรือเปล่า เดี๋ยวติดตามกันครับผม เอาสามลุมหนึ่งครับผม อีกสองตัวครับผม เอาเอาเอา แต้มที่สิบสี่ติดอยู่นะครับผม เดี๋ยวดูอีกสองตัวครับผม จะมีแพ็คคู่ไหม เอาแล้วครับเดินไปหา เอาละเอาละเดินไปหาสามแล้วครับผม เอาหยุดหยุด เอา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  มาลุ้นแพ็คคู่ครับผม โอ้โห มาอีกครับผม มาเพิ่มอีกเป็นสามครับผมไม่นับตัวที่ติดอยู่นะครับผม คราว คราวที่แล้วที่มาครับผม ใส่เสาไฟ ต้นนี้ครับผม ไม่ได้ตัวไปครับผมวันนั้น เหนียวครับผมทำท่าเหนียว ก็เลยพลาดไปนกมีคารมนะครับผมนกตัวนี้ ก่ออยู่ต้นนี้สู้ไปสามเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเอาไม่ได้ครับผม มาวันนี้ครับผมพอได้ยินเสียงเจ้าสามขัน รีบบินมาหาครับนู่นครับบินมาจากนู่นแล้วก็มาเกาะนี่ครับผม เอาเจ้าสามใส่ ต้นนี้ครับผมนี่บริเวณโดยรอบครับผม ด้านในเป็นสวนมะพร้าวนะครับผม นี่ครับ คราวที่แล้วพลาดไป ต้นโน้นครับผมด้านโน้นครับพลาดไป แต่พอเจ้าสามขัน ได้ยินเสียงครับผม บินบินมาเกาะตั้งแต่ต้นโน้นนะครับผมไล่มาเรื่อยๆครับผม ไล่มาไล่มาแล้วก็ บินจนมา มาหาเจ้าสามครับผมเกาะอยู่สายไฟเส้นบนครับผมแล้วก็ดิ่งลงคอนพะเนียดเลย โหดุจริงๆครับผมคราวที่แล้วก็ดุนะครับผม ดุอย่างนี้แหละครับคราวที่แล้วแต่ สู้กับเจ้าสาม พักใหญ่เลยครับผมเอาไม่ลงครับผมวันนั้นพลาดไป นกตัวนี้มีคารมครับผม เดี๋ยวตัวนี้เอากลับบ้านครับผม สุดยอดครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
แต้ม ที่สิบสี่ของเจ้าสามครับผม
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
นี่ ตัวนี้ เสียงดีเลยนะครับผม
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
ตัวนี้ เมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
จะมาต่อ ไม่ได้ครับผม เหนียว ครับผมเหมือนจะเหนียวครับ ผม ครั้งที่แล้วพลาด ไป
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
เสียงนี้เลยครับผมจำ เสียงได้เลยตัวไอ้ตัว นี้แหละเนี่ย
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
เมื่อกี้ มา เมื่อกี้มา มาถึงเกาะสายไฟ เส้นบนครับผม โดดลงใส่เลยครับ ผมยังไม่ทันได้ คู
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
คู่เลย ดุจริงๆครับผมตัวนี้ โอ้ยแต้มนี้
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
เอากลับครับผมแต้มนี้ คารม ครับผมนกตัวนี้
Get off of me, this ain't no humble brag.
คารม จำได้เลยเนี่ยเสียงเจ้า
I want you to hear words, you can say them back.
ตัวนี้เลยครับผม
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell,
อะไรนี้ก็
I never got anyone's help.
จับปีกสี่วิครับ
I had to do it all myself.
ผม
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ยอด ครับผม
I got no love for the fakeness.
หมายตัว นี้เลยครับผม
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ยอด
I don't ever slow up, no I don't take shit.
นี้มี มีมีลุ้นแพ็คคู่นะครับผม
I got no love
โอ้เสียดายครับผม
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ตก พลาดครับผม นกเกาะ โดดปลายครับผมตกพลาดโอ้ไม่งั้นแพ็คคู่ไปแล้วครับผมเมื่อกี้นกป่า
Incompetent, mental health is confidence, dreams and some modestness.
สี่ตัวครับผมนับตัวนี้ด้วย
I'm not here to save the day, that's for you to take away.
นะครับผมติดไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
มี มาสองตัวแล้วก็กลับ เพิ่มเข้ามาอีกสาม แล้วก็อีกตัวหนึ่งโดนไล่ โดนไล่ออกไปครับเหลือเหลือสองตัว
Dreams are irresponsible,
อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังพะเนียด แล้วก็กระโดดใส่คอน
so remarkable.
ตบพลาดครับผมบินออกไป
Thoughts in my head, a collage and they spread.
อดแพ็คคู่ครับผม
I'll be great one day, going off of my meds.
โอ้ ย
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
แม่ไม่ น่าพลาดเลยครับผม
I will make it to the top, taking off in the wind.
โอ้ยอุตส่าห์ นั่งลุ้นแพ็คคู่
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
จะมีแพ็คคู่อยู่แล้วนะ ครับผมเสียดาย
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
โอ้ไม่น่า ตกพลาดเลยไม่ งั้น แจ่มเลยครับผม
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
ยอดเลย
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do.